ดิโตะนับว่าเป็นวีแก่ไหมครับ ทุกคน เดี๋ยวนี้ใน community เรามันมีคำว่าวีแก่แล้วใครมันเป็นคนคิดว่าวีแก่ ใครมันเป็นคนคิดคำนี้อ่ะ ใจเย็นนะ <laughs> ทุกคนไปดูในวิดีโอไปดูในช่องดิโตะนะคะ แล้วก็กดวิดีโอนะ แล้วก็กดเลื่อนดูนะคะว่าดิโตะเดบิวต์วันไหน ดิโตะเพิ่งเดบิวต์ไปเมื่อ4 เดือนที่แล้วนะทุกคน ดูแป๊บนึงทุกคนดูหนังหน้าก่อน ดูหนังหน้าก่อน ดูหน้าให้ดีๆ อันนี้เรียกว่าแก่ ถ้าอันนี้เรียกแก่นะคะ โอ้โห ไอรีนก็คงเรียกยายทวดไปแล้ว ยายทวดไปแล้ว
ปกติเราเป็นพี่สาวหวานๆ
ยายทวดไปแล้ว งงเลยเอ้ยเพิ่งเคยเจอคอมเมนต์ว่าเป็นวีแก่ แต่ก็คอนเทนต์อยู่นะ วันนี้ถือว่าเป็นคอนเทนต์อยู่นะ
怒らないでね、怒らないで、好きにさせてね。大人にはわかんない素敵奇跡完璧。